หนีออกจากโรงแรมกำลังเข้มข้นอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมทุกคน และตอนนี้มาถึงตอนที่สองกันแล้วนะครับ กระโดดเข้าไป มาถึงตะแกรงที่เป็นสนิมก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับทุกคนต้องรีบกระโดดนะครับ กูต้องรีบกระโดดแล้วเพราะว่ามันจะถล่มทลายแล้ว ตรงนี้ก็โอ้โหตาย ตุยเลย ต้องรีบกระโดด นี่ไงกระโดด ต้องกระโดดให้ได้ โอ้ ตกไปบน บ่ออะไรเนี่ย สีเขียวๆ อย่าบอกนะว่าเป็นน้ำกรดอะมิโนอ่ะ ต้องรีบไปแล้วเพราะว่าที่นี่จะไม่ปลอดภัยซะก่อน นี่มันอะไรกันนะเนี่ย โอ้ ที่ไหนวะเนี่ย บ่อลาวา ต้องขึ้นไป นี่ไงต้องขึ้นไปให้ได้ ขึ้นไปกันเลย ออกมาได้แล้ว แต่ว่ายังเป็นที่เดิมอ่ะ โอ้โห แม้แต่ยังไม่เป็นใจให้เรากลับอีก โอเค เก็บไปตั้งห้าสิบใบแล้ว รับสิทธิ์คนละครึ่งบ้างก็ดีนะ โอ้ พาหน่อยสิ ตรงนี้ก็สูงเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่ากระโดดก็ยากอยู่นะ กดลิฟต์กัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อุ้ยลิฟต์ค้างหรือเปล่า อย่าบอกนะว่ามันโอ้ โอ้น่าสงสารน่ะ อืมเก็บตัวก่อนดีกว่า เดี๋ยว ลิฟต์ถล่มระวังตุยเย่นะ หรือว่าลิฟต์ที่โรงแรมนี้มันจะเสียแล้วก็ไม่ได้ใช้งานมานานก็เลยถล่มแบบนี้ สงสัยโรงแรมนี้ก็ต้องเป็นโรงแรมต้องห้ามอย่างแน่นอน หวังว่าจะไม่มีเหยื่อในลิฟต์นั้นนะ ไม่งั้นน่ะ สยอง ได้เป็นโจ๊กแน่นอน นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย โอ้โห จบได้หรือยังเนี่ย มันไกลมาก ฟรี โอเค ต้องปีนขึ้นไปก็สูงมากๆ สูงเสียดฟ้าแน่ จากนั้นให้เรา โหนสวิง ค่อยๆไปนะ ไม่งั้นน่ะ ตุย อู้ได้ของฟรีแล้วไปช้อปปิ้งดีกว่า <laughs> โอเค ได้แล้ว สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Flash Today Game ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ